เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับมาสอนในส่วนของการลงตัว MinIO กันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยทุกท่านอาจจะสงสัยว่าตัว MinIO เนี่ยมันคืออะไรนะครับ MinIO เนี่ยมันก็คือตัว Object Storage นะครับที่เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น unstructured data นะครับอาทิเช่นพวก log file นะครับวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับซึ่งการทำงานของมันเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับตัว S3 นะครับแต่ว่าตัว MinIO เนี่ยของเราเนี่ยเป็นตัว Open Source นะครับแล้วก็ค่าบริการเนี่ยก็คิด ตามการใช้งานจริงเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันเถอะว่าหน้าต่าง MinIO เนี่ยมันคืออะไรนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราล็อกอินมาที่หน้า proen.cloud นะครับแล้วก็ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงนะครับก็มาที่ Marketplace นะครับ Search หา MinIO ได้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกจำนวน node ได้นะครับแล้วก็ตั้งเป็น environment name display name แล้วก็ region นะครับหลังจากนั้นก็กดตกลงหรือว่ากด install นะครับพอ install เสร็จเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับโดยเราสามารถที่จะเข้าไป access บนหน้า panel ได้นะครับโดยหน้า panel เนี่ยเราจะได้รับพวก credential ต่างๆเนี่ยผ่านอีเมลที่เราเคยล็อกอินไป นะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้ นะครับ MinIO นี้ แล้วก็ใส่ รหัสต่างๆนะครับพวก access key secret key แล้วก็มันก็จะหน้าล็อกอินมาที่หน้านี้ นะครับทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว MinIO เนี่ยมันมีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะ simple แล้วก็ใช้งานง่ายๆอย่างมากๆนะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะสร้าง bucket นะครับก็สามารถที่จะกดบวกตรงนี้ แล้วก็กดสร้าง bucket นะครับโดยเราสามารถสร้างชื่อ bucket อะไรก็ได้ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้า bucket ตรงนี้ นะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะหยอดไฟล์ต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราอยากจะเก็บเนี่ยไว้บนคลาวด์ หรือว่าบน bucket ของเราได้นะครับโดยเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ นะครับแล้วก็เลือก Document นะครับแล้วก็อัปโหลด เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะสามารถเก็บข้อมูลต่างๆได้นะครับบน bucket ของเรา ทีนี้เนี่ย สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่เคยลงหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อทาง PROEN ได้นะครับเนื่องจากว่าทางเราเนี่ยมี ให้บริการนะครับในส่วนของ Managed Service นะครับในการช่วยเหลือ Support นะครับ 24/7 นะครับโดยถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้นะครับก็ขอ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ